สวัสดีครับ พบกันได้อีกครั้งใน Ragnarok X Next Generation นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครครับผม คลิปครั้งแรกนะครับที่เรารีวิวตัวละครและ status นะครับ เราทำไว้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับผม ตอนนี้นะฮะวันที่ สิบเอ็ด สิงหา เวลาก็ล่วงเลยมาเกือบ สอง สัปดาห์นะครับ มาดูว่าเราพัฒนาอะไรไปบ้างนะครับผม โอเค เริ่มจากนะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือ stat นะครับ stat นะครับผมก็อัพเป็น Strength แปดสิบ นะครับ แล้วก็ Dex สามสิบห้า นะครับ ตอนนี้เลเวลของผมอยู่ที่ หกสิบสอง ครับ ต่อมานะครับเรามาดูนะครับผมอุปกรณ์นะ อุปกรณ์ยังใช้เดิมนะครับ ที่เปลี่ยนคือชุดวาคิลี่ครับผม เนื่องจากว่า เค วี เอ็ม ตอนหลังๆเนี่ยโอ้โห damage เขาโหดกันมากนะครับ ถ้าผมไม่รีบทำวาคิลี่ออกมาก่อนเนี่ย รับรองครับ ผมไม่น่าจะได้ตีหรือไม่ได้จะได้เล่นกับอะไรกับเขาอะครับ คงตายก่อนแง่ๆครับผม ต่อมานะครับผมเอ็ด ตีบวกนะครับ หรือ refine นะครับ ด้วยความที่ผมดวงกุดเรื่อง refine แบบมากถึงมากที่สุดนะครับ ผมสามารถทำบวกห้าได้แค่สองชิ้นนะครับ ด้วยเงินที่ผ่านไปหมดแล้วนะครับ ก็ลงลงขึ้นขึ้นนะครับ แตกบ้างแดงบ้างนะครับผม ก็ยังไม่มีอันไหนแตะหกครับ ที่ plan ว่าจะให้หกก็จะเป็นเครื่องประดับทั้งสามชิ้นนะ ที่อยากจะให้เป็นหกครับ ต่อมามาดูเรื่องของการ์ดนะครับ การ์ดตอนนี้นะครับ ผมมีงูทั้งหมดสามใบครับ โอเคนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ ผมเตรียมไว้ว่า เอ่อ ก็ออกแนวหวังสูงนิดๆนะนะ เตรียมไว้ว่าจะเป็นการ์ดเด็กเดย์นะครับผมที่ทำให้ตีทุกขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นธาตุไฟกับธาตุอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ผมโฟกัสที่ธาตุไฟอะนะ เออ บวกไปอีกนะครับผม การ์ดชุดนะครับผม ผมก็ยังไม่มีใส่ ผมก็ใส่ตามมีตามเกิดไปก่อนนะครับ นี่รองเท้าไม่มีการ์ด เลิศ รองเท้าไม่มีการ์ดมันดีมากเลยครับ การ์ดเครื่องประดับเป็นวิตาต้าทั้งหมดสามใบครับ การ์ดหมวกเป็นเดนิโลสองใบครับ และมูดัก เอ้ย มาดุก ไม่ใช่มูดัก มาดุกหนึ่งใบครับผม โอเค ต่อมาในส่วนของ Enchant Enchant ผมยังเป็นรูปแบบเดิมครับ Enchant อาวุธผมใช้ Enchant Morlock ครับ แต่ก็มี Enchant พรติดมานิดนึงนะ เพราะว่าพวกกิจกรรมเนี่ยมันชอบแถมหิน Enchant พรมาเนาะ ผมก็เลยคิดว่าเก็บไว้สักอันนึงละกันนะฮะ เพราะหิน Enchant มันก็ไม่ถูกเนาะ เออ ต่อมานะครับ ชุดจะเป็น Enchant Pantera ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะนะ เน้นไปที่เด็กมากกว่า แต่อันไหนที่ไม่ใช่ก็แสดงว่า เอ่อ ไม่มีบุญครับ <laughs> ต่อไป Enchant นะครับ แหวนจะเน้นไปที่ค่า Haste เป็นหลักครับ ก็ยังไม่ได้เน้นทำเยอะมากนะ อุปกรณ์ที่ใส่นะครับของขาวซะส่วนใหญ่ก็ยังใช้เซตนะครับเป็นเซต อ่าเซตสี่สิบก่อนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือใส่ครบเซตสี่สิบนะครับเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่ monster เลือด สามสิบ นะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนไปเซตอื่นดีไหม แต่ตอนนี้ผมดูว่าเซตนี้ดีที่สุดแล้วครับ ที่พัฒนาอีกนะครับผมก็คือในส่วนของปลุกพลัง ตอนนี้ผมสามารถปลุกพลังนะครับได้ที่ ขั้น สาม นะครับ ซึ่งจะทำให้ค่าอัปเกรดทั้งหมดเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และการ์ดบางส่วนผมก็ใส่ไปแล้วนะ ปลุกพลัง Enchant กับ Refine ยังทำไม่ได้เพราะผมเป็นคนดวงกุดครับผม
ดวงกุดครับผม
ฮือเศร้า โอเค ต่อไปที่มีเพิ่มขึ้นมาใน สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาคืออาวุธเงา อาวุธเงาของผมตอนนี้เลเวลสี่ครับ ยังไม่อัพไปเลเวลห้า เพราะว่าจารึกกับขยายยังอัพเลเวลที่ต้องการไม่เต็มนะครับ จารึกนะครับผมเน้นไปที่ค่า Haste นะครับผมเป็นหลักนะ เสร็จแล้วนะครับผมที่อัพต่อมาก็คือ P Pen และ Strength ครับ เดี๋ยวผมจะอัพ สาม อันนี้เป็นหลักก่อนครับผม Dex กับ P Damage Bonus ยังไม่อัพครับ ต่อมานะครับในส่วนของขยายผมอัพนะครับ P Damage Bonus เปอร์เซ็นต์เต็มไปแล้ว เตรียมที่อัพ P Pen เต็มเหมือนกันนะครับ และก็ P ATK และ Haste ทั้ง สี่ ช่องเลยนะครับ ถ้าหากผมอัพขยายเต็มทั้งหมดแล้วผมถึงจะมาอัพเลเวลอาวุธเงาครับ ส่วนขั้นหน้าพิมพ์ลายนะครับก็ขึ้นอยู่กับทรัพยากรครับ ซึ่งมันใช้ทรัพยากรโหดร้ายทารุณมากเลยครับผม ก็พยายามเก็บๆอยู่ครับ แต่ก็ยังไม่ถึงยังอัพไปไม่ถึงไหนครับ อัตราการล้มเหลวก็แบบว่าสูงใช้ได้เลยนะ เนี่ยเวลาเป็นเลเวลห้านะครับที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ย ไม่อยากจะพูดเลย แค่สองไปสามเนี่ยที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีจริงครับ ทั้งหมดก็จะทำให้ stat โดยรวมของผมเพิ่มขึ้นมหาศาลพอสมควรเลยครับ ก็จะอยู่ที่รายละเอียดเนาะ เอช พี ของผมก็จะอยู่เกือบเกือบแสนแสนสามแล้วนะครับ P ATK คือน้อยนิดมากเลยนะครับ น้อยนิดจนถึงขั้นแบบว่าแทบจะไม่มีใครรับตีผมเลยนะ มันอยู่ที่ หกพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เนื่องด้วยประดับตัวนี้ครับ ที่มันไม่บวกค่า P Attack เริ่มต้นเลยครับ อ่า P Defense กับ P M M Defense นะครับ ก็ค่อนข้างสูงขึ้นหลังจากที่เราเปลี่ยนมาใช้เป็นชุดวาบวกสี่ครับ เอ เอส พี ดี อย่าไปดูเลยเนาะ มันค่อนข้างที่จะน่าอายครับ ค่าอีกอันนึงที่เพิ่มมาค่อนข้างเยอะก็คือค่า Haste ครับ ตอนนี้ผมทำลดเวลาแปรผันได้ที่ สิบห้าจุดสาม นะครับผม ส่วน Cast Time เราไม่เราไม่ใช้อยู่แล้วเนาะ และอีกอันนึงคือ Final Haste นะครับ ผมได้อีก ห้าจุดหก ครับ รวมกันแล้วเป็นประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ผมต้องการอีกหนึ่งวิเพื่อที่จะทำให้ใช้ Level Skill ขั้นต่อไปได้ครับ ต่อมานะครับ P-Pen นะครับผม ตอนนี้ P-Pen ปกติผมได้อยู่ที่ สามสิบสามจุดแปดแปด ครับ ส่วน Final P-Pen นะครับบวกอีก ห้าสิบห้า ครับ มันก็จะรวมๆแล้วประมาณ แปดสิบเก้า ครับผม โอเค P Damage Bonus ที่บวกตอนสุดท้ายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็เออไม่ค่อยสนใจอะไรมันเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็มันก็เยอะอยู่ครับ สองพัน สองพัน เกือบ สองพันสี่ร้อย ครับ แล้วก็ Damage Bonus เปอร์เซ็นต์อันนี้เพิ่มขึ้นมาสูงมากจากการที่เราอัพในส่วนของอาวุธเงานะครับ เป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับผม นอกนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของการ์ดงูเนาะที่เราเพิ่มสาม อ่า potion สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่เราโฟกัสไปที่อ่า potion สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อ่า skill นะครับผม Enchanted Potion นะครับ จะเพิ่มค่า Potion Enchantment นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมแล้วจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ plan นะครับผมที่จะเปลี่ยนนะ ก็คือผม plan ว่าผมจะทำให้ P ATK เพิ่มขึ้นโดยการเปลี่ยนเครื่องประดับเองไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนไปใช้เครื่องประดับของเอ่อหกสิบ นะครับผมก็คือ P Attack กับ P Damage Bonus นะ กับอีกอันนึงคือ Attack นะครับ กับ P Pen ครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมา test กันด้วยนะครับ ว่าแหวน สาม วงนะครับ แหวน สี่สิบ นะครับผม ห้าสิบ และ หกสิบ อันไหนจะแรงกว่ากัน แต่ผมขออนุญาต ดูที่ สอง อันนี้ก่อนนะ ก็คือแหวน หกสิบ กับแหวน สี่สิบ นะครับ เพราะว่าค่าย้ายการ์ดเนี่ยมันตกใบละ หนึ่งพัน นะครับผม อ่า สองใบมัน สองพัน เพชรแดงคือสายฟรีเนาะเราประหยัดได้อะไรได้ก็ประหยัดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาอันที่สูงที่สุดมาลองเปลี่ยนการ์ดดูว่ามันจะแรงกว่าเซตหลักของผมหรือยัง เพราะว่ามันมีค่าในส่วนของ P Damage Bonus กับค่าอัปเกรดอื่นๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับผม ส่วนเครื่องประดับ Talisman นะครับผม ผมเตรียมมาไว้เฉยๆครับ ในกรณีที่ เราจะพัฒนาตัวละครนะครับ ผม plan ว่าผมจะพัฒนาตัวละครออกเพิ่มขึ้นเป็นอีกหนึ่งอย่างคือ เค วี เอ็ม ครับ เนื่องจากพอปลดอาวุธเงากันได้แล้วนะครับ แล้วเป็น High Class กันแล้ว ผมเจอ High Wizard นะครับ ใช้ skill debuff ค่อนข้างรัวมากนะครับ โดยเฉพาะ wizard สายคาถาสองมือก็อาจจะต้องเพิ่มนะครับ การ์ดที่ผมจะต้องเพิ่มเข้ามานะครับ แน่ๆเลยก็คือการ์ดนะครับ Wormtail ซึ่งเพิ่มอัตราการป้องกันนะครับ Freezing สามสิบเปอร์เซ็นต์และ o v e r n e x ครับ ตอนนี้ผม plan ไว้ที่อย่างละใบก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมดูอีกทีว่าจะเป็น o v e r n e x สองใบ หรือว่าเป็น Wormtail สองใบครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณของสัปดาห์ต่อไปนะ ว่ามีงบอยู่ที่เท่าไหร่ครับ จาก เค บี เอ็ม นะครับ ครั้งที่ผ่านๆมานะครับ มันมีครั้งหนึ่งที่ผมอะ stun นะครับ โดยใช้ Grimtooth Grimtooth เนี่ยมีคุณสมบัติเมื่อ stun แล้ว stun สาม วินาที แต่พี่คนนั้นเนี่ยโดนไม่ถึงเสี้ยววินาทีและวิ่งต่อได้ ผมก็เลยไปถามนะครับ พระที่ใช้ o b u n e x นะครับสามใบ แต่เขายังหาผ้าปิดตาดำไม่ได้นะครับ ที่มันจะกัน stun อีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ว่าเขาไม่โดน stun เลย หรือว่าโดน stun แต่ระยะเวลา stun น้อยลงนะครับคำตอบก็คือเขาโดนระยะเวลา stun น้อยลงครับผม จากแบบว่าโดน สาม วิทำอะไรไม่ได้เลย กลายเป็นเหลือแค่ สิบ เสี้ยววินาทีนะครับผมก็เลยแผนว่าจะเอาใส่นะครับอย่างละนิดอย่างละนิดครับ ต่อมานะครับแผนพัฒนาในระดับต่อไปนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้อาวุธทองครับ ช่วงนี้ก็จะล่ากล้าบ่อยหน่อยนะครับ และก็เราก็ต้องเตรียมแผนสำรองครับ โดยการซื้อเพชรนะครับผมเข้ามานะค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม แต่เดือนนี้ผมสามารถซื้อเพชรได้แค่เดือนละ หกหมื่น เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวผมซื้อได้อีกแค่ สามหมื่นห้าพัน ครับนะ เพราะผมเติมคาฟ่า วี ไอ พี ไปนะ มันก็เลยทำให้ได้ที่ หกหมื่น นะครับ ซึ่งปัจจุบันราคามีดมันอยู่ที่ สองแสน นะครับ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณเกือบ สาม เดือน ถ้าหากมันไม่ drop ผมก็ต้องซื้อเอาครับ แล้วก็การ์ดอาวุธนะครับผม ถ้าหากว่างบเพชร แดงพอแล้วผมสามารถทำนะครับประดับบวกหกได้แล้วนะครับ การ์ดผมจะเอาผมจะเก็บตังค์นะครับ ไปซื้อเหรียญวาคิลี่แล้วก็ไปลองสุ่มนะครับ กาชาการ์ดครับ เพื่อเอาการ์ดใบนี้ครับ การ์ดเด็กเดย์ครับ ที่จะทำให้ damage ทุกขนาดอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันก่อนนะว่าทำไมถึงต้องเอาให้ทุกขนาดเนี่ยมันได้เท่าๆกันนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีดเนี่ยสามารถตีนะครับได้แต่ขนาดเล็กครับ ขนาดใหญ่และขนาดกลางเนี่ยมันได้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราบอกว่าเราตีคนกับตีบอส บอสส่วนใหญ่เป็นขนาดใหญ่ ถ้าหากเราใส่นะครับเด็กเดย์ได้เนี่ยเราก็จะตีแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดีกว่าการ์ดงูครับ แต่ถ้าสมมติผมหาไม่ได้ ผมอาจจะใส่การ์ดงูเพิ่มอีกหนึ่งใบแทนครับ และอีกอย่างที่ผมอยากได้ก็คือบวกธาตุไฟ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าพิษเนี่ยมันตี undead ไม่ได้ เราก็ต้องใช้ใบไฟในการตีครับ คราวนี้นะครับเรามาลอง damage กันดีกว่าครับ ผมใช้เซตที่เราจะ test นะครับ เป็นเซตเก็บเลเวลนะครับ เก็บเซตฟาร์มเนาะ เรามาดู skill กันก่อนครับ เซตฟาร์มเนี่ยก็คือผมจะเน้นไปที่ฟาร์มเป็นหลักนะครับ skill ที่ใช้ฟาร์มหลักๆก็คือ Venom Splatter กับ Venom Slasher นะครับ ซึ่งอยู่ที่เลเวลสิบกับเลเวลหกครับ อันที่สองนะครับคือ Meteor Assault ครับผม อ่า แล้วก็อันที่สามนะครับคือ Slash นะครับกับ Soul Destroyer อันต่อไปก็จะเป็น Venom Dust นะครับที่เลเวลสิบหรือ Venom Dust เลเวลสิบ Ambush ผมพยายามจะอัพให้เป็นเลเวลสิบนะ แล้วก็ Input Dodge เพื่อเพิ่มนะครับ ATK ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราโดนตีแล้วเราหลบได้นะ โอเค Grim Tooth ที่เลเวลห้าครับผม นะครับ เซตนี้ไม่ใช่เซต เค วี เอ็ม นะ เซต เค วี เอ็ม จะเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดเซต เค วี เอ็ม ให้ดูก่อนดีกว่า คือเซต เค วี เอ็ม เนี่ยผมอะรีบ่อยมาก เพราะว่ามันต้องมันยังไม่เข้าที่ครับผมนะครับ Meteor Assault ผมอัพที่ สิบ เพื่อทำให้ติดสถานะที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากว่าอยู่ในสถานะ Healing นะ Splatter นะครับผมเต็ม สิบ ครับ Venom Slasher ได้อัพ สี่ ครับ Soul Destroyer สี่ ครับ Mirror Image อัพเต็มไปเลยครับ ทีเดียวฮันเกือบตายครับผม ถือว่าบางทีตายเลยครับ Grim Tooth หนึ่งครับผม Venom Dust จริงๆจะไม่อัพนะ Enchant Poison นะครับอ่า Enchant Poison ห้า Venom Knife สิบ นะครับ Enchant Enchant Poison นะครับ สิบ ครับ Ambush หนึ่ง ครับผม โอเค อันนี้ผมยังอัพ Healing ได้แค่ ห้า ครับ แล้วก็ Bite Frost หนึ่งครับผม นะครับ Bite Frost เอามาไว้ทำ slow ครับ ในกรณีที่พีทเขาใส่ กัน stun ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ การเซตนะครับผมผมให้ skill ทุกอันนะครับ ขึ้นเขียวหมดเลยนะครับ ผมก็คือใช้ทั้งหมดครับ แล้วตั้งเป็นแบบปกติเพื่อให้ใช้ skill นะครับ buff ก่อน แล้วใช้ damage เอ โอ อี แล้วก็ damage เดี่ยวครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เราจะดู damage ที่ สามสิบ วิ หกสิบ วิ แล้วก็ค่อยดู ดี พี เอส นะครับผม สามสิบ วินะครับ จะอยู่ที่ สี่แสน ครับ หกสิบ วิอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสองพัน ครับ ดี พี เอส โดยรวมจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill โดยรวมก่อนครับ Grim Tooth นะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ Slash นะครับ ขึ้นหลักแสนแล้วนะ อ่า คลิปก่อนหน้านี้นะครับ หรือคลิปแนะนำตัวครั้งแรกนะครับ ไม่ถึงแสนนะ น่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ หกเจ็ด หมื่นครับ Venom Slasher เกินแสนครับ เกินที่แสนสี่เลยทีเดียวครับ Venom Dust นะครับ ก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยครับ Metal Assault นะครับ Venom Spreader ขึ้นมาเกินแสนครับ Ambush นะครับ เกือบ ห้าหมื่น ครับผม Venom Knife นะครับ ก็เกือบเกือบแสนเหมือนกันนะ โอเค อันสุดท้ายนะครับที่เราต้อง test นะครับ จะเป็น skill Mirror Image ครับผม ที่เป็น skill ที่รุนแรงที่สุดของผมตอนนี้นะ ทำ damage อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางเปรียบเทียบนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไป test นะครับ เป็นเครื่องประดับนะครับผม P Damage Bonus ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันไหนนะครับจะแรงกว่ากันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ย้ายนะครับ อัปเกรด Refine และก็ Enchant นะครับผมมาที่แหวน P Damage Bonus แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ไม่ย้ายมาคือไม่ย้ายการ์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าระหว่างเซตแหวน P Damage Bonus นะครับ กับเซตแหวน P Pen นะครับ อันไหนมันแรงกว่ากัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยย้ายการ์ดมาเทียบอีกทีหนึ่งครับ ถ้างั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู stat ก่อนเลยครับ ของเก่าเนี่ย เซตเก่านะครับ P.atk ของผมจะค่อนข้างต่ำมากก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าๆเนาะ พอเปลี่ยนเป็นแหวนอันเนี้ยมันอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย แปดพันห้าร้อย นะครับผม อ่า แปดพันสี่ร้อย เนาะ ก็น่าจะสามารถดึงดูดให้คนนะครับ รับปาร์ตี้ผมเข้าไปได้บ้างนะครับ มากกว่าเดิมเนาะ เออ ดีกว่าการที่แบบว่าเหลืออยู่แค่ หกพัน กว่าๆนะครับ เขาไม่เรียกเลยครับผม เขาไม่สนใจผมด้วยซ้ำครับ เออ เราก็ต้องพยายามทำตัวให้ดูมีคุณค่าจาก status ที่เขาสามารถมองเห็นเนาะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาเช็ค damage กันเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้เซต skill นะครับ เป็นเซต เอ โอ อี หรือเซตฟาร์มนะครับ พร้อมนะครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเลยครับ เราจะดูเหมือนเดิมนะครับ ดู ดี พี เอส นะครับผม ดู สามสิบ วินะครับ แล้วก็ หกสิบ วิครับ ที่ สามสิบ วินาทีอยู่ที่ สามสี่สี่ นะครับ สามแสนสี่หมื่นสี่พัน ครับ ที่ หกสิบ วินาทีนะครับ หกเก้าหก ครับ หกแสนเก้าหมื่นหกพัน ครับ damage ต่อวินาทีนะครับ จะตกอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครับ เรามาดู damage โดยรวมนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับ เทียบให้เนาะ โอเค Venom Slasher นะครับ ประมาณแสน ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะลดลงมาเกือบหมดเลยครับ ลดลงมา skill ละประมาณเกือบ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  ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าตีการ์ดที่เราไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าลดลงมาเยอะครับ สาเหตุที่ลดลงมาเยอะผมเดาว่าน่าจะเป็นค่าพื้นฐานกับค่าอัปเกรดครับ เพราะค่าพื้นฐานกับค่าอัปเกรดของมันเนี่ยบวกเป็นลักษณะตรงตัวนะครับ ไม่เหมือนกับ P-Pen ที่เอามารวมกันและคิดเป็นค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แบบนี้ครับ อันเนี้ยมันจะบวก damage แบนเป็นคงที่และตรงตัวไปเลยนะครับ เป็นบวกค่าสุดท้ายเข้าไปในทันที แต่ถ้าเป็น P-Pen เนี่ย มันจะเอามาคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ P-Pen กันอีกทีหนึ่งครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองใช้นะครับ Mirror Image ครับ ว่าจะได้ damage เท่าไหร่ครับผม โอเค damage น้อยลงมานะครับ ราวๆ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น เลยนะครับผม แหวน P-Pen ดูครับว่ามันแตกต่างกันเยอะแค่ไหนครับ ตอนนี้นะครับผมก็เปลี่ยนเครื่องประดับแล้วนะครับ เป็นนะครับ earring นะครับที่เป็นเครื่องเอ่อเครื่องประดับนะครับ P ATK กับ P-Pen เนาะ โอเค อันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ damage กันนะครับผม หลังจากที่เปลี่ยนนะครับ เรามาเช็ค stat กันนิดนึงนะ ว่า P ATK ของผมอยู่ที่ แปดสี่สี่หก นะครับ ซึ่งมันจะน้อยกว่าเซตก่อนหน้านี้นะ เพราะว่ามันมีประดับนะครับ ที่มันไม่ใช่เลเวลสองอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าหากเอามาใช้ผมอาจจะต้องอัพขั้นขึ้นมานิดนึง เพื่อทำให้ ATK เพิ่มมาอีกราวๆประมาณเอ่อยี่สิบห้า นะครับ มันจะได้ดูมีค่าพื้นฐานใกล้เคียงกับ ประดับเลเวลหกสิบ ครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการ์ดเหมือนเซตแรกนะครับผม อันนี้เซตที่สามเนาะ ถ้างั้นนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเลยครับ สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน ครับ สามสิบวินะ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน ครับ ดี พี เอส อยู่ที่ หนึ่งสามแปด นะครับผม ถึง หนึ่งสามเก้า ครับ เอาจริงๆมันใกล้เคียงกับเซตแรกของผมมากเลยนะ ห่างกันแค่ไม่ถึง ห่างกันแค่อย่างละ สามสิบ วิห่างกันแค่ แปดพัน นะครับ แล้วก็ หกสิบ วิห่างกันแค่ ห่างกันไม่ใช่แค่ ห่างกันราวๆ สี่หมื่น นะครับผม ดี พี เอส ห่างกันราวๆ แปดพัน อันนี้คือที่แตกต่างกันมากๆ คือในส่วนของการ์ดนะครับ การ์ด Accessory ไม่ได้ใส่นะ โอเค stop เรามาดู skill ครับ Venom Slasher นะครับ อยู่ที่แสนสอง อ่า Meteor Assault นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตารางให้เนาะ โอเค Venom Dust เอ๊ะ ทำไมบาง skill ดูเหมือนจะแรงขึ้นด้วย ไม่แน่ใจผมคิดไปเองหรือเปล่า เดี๋ยวผมทำตารางเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งนะ ผมอยากดู Venom Splash เราจะเช็คนะครับ skill สุดท้ายครับผม เช็คก่อนอุปกรณ์นะครับ ถูกต้องครับผม นะครับ มาลอง Mirror Image ดูครับ เฮ้ย เอาจริงๆก็คืออันนี้ไม่แน่อาจจะแรงกว่าด้วยนะ ถ้าเราเปลี่ยนการ์ด เอ่อ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนการ์ดดูดีกว่าครับ โอเค คราวนี้นะครับ ผมไปย้ายการ์ดมาแล้วครับ เรามาดูกันว่ามันจะแรงกว่านะครับ เซตหลักปัจจุบันของผมหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่ได้เตรียมไว้นะ ก็ไม่คิดว่ามันจะทำ damage ได้แรงขนาดนั้นครับ โอเค มาเช็คกันดูอีกที เราใส่การ์ดเรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม test นะครับ damage กันเลยครับ test เป็น skill เอ โอ อี สามสิบวิอยู่ที่ สามเก้าสอง ครับ ยังไง ดี พี เอส ก็น้อยกว่าราวๆ สี่พัน นะ สามพัน สี่พัน ที่ หกสิบ วินาทีนะครับ อยู่ที่ แปดสี่หก ครับผม นะครับ ดี พี เอส โดยรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ครับ จริงๆก็คือใกล้ๆกันนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันน้อยกว่านะครับ แต่บางทีมันหลุดไปที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย กว่าๆด้วยนะ ก็คือมันเบากว่ากันนิดเดียวครับผม เรามาดู damage กันครับ โดยรวมนะครับ Grimtooth นะครับ สี่หมื่นสองพัน Venom Knight แปดหมื่นเก้าพัน Metal Assault น้อยกว่าน้อยหนึ่งนะฮะ Venom Dust น้อยกว่าพอสมควร Venom Spreader นะครับ ขึ้นเกินแสนครับ Soul Destroyer นะครับ แสนหนึ่งห้าครับ Grimtooth นะครับผม Venom Knight นะครับ หรือ Venom Slasher นะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวผมนะครับจะทำตารางเปรียบเทียบให้นะทั้งหมด สี่ อันนะครับ เป็นเซตแรกนะครับที่ยังมีการ์ดอยู่ เซตที่สองนะครับ คือเซต P Damage Bonus นะครับ แบบไม่มีการ์ดสองใบครับ เป็นเซต P Damage Bonus แบบมีการ์ดสองใบ เอ้ยไม่มีการ์ดสองใบครับ และเป็นเซต P Pen เอ่อ เซตที่หนึ่งนะครับ เป็นเซตปกติที่ผมใช้อยู่ เซตที่สองนะครับ เป็นเซต P Damage Bonus นะครับ ที่ไม่มีการ์ดสองใบ และเซตที่สามเป็นเซต P Pen นะครับ ที่ไม่มีการ์ดสองใบ แล้วก็เซตที่สี่นะครับ เป็นเซต P Pen ที่มีการ์ดสองใบครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่าง แล้วเรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าเครื่องประดับทั้งสามชนิดนะครับ ทั้งประดับเลเวล สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ ที่มีการอัพขั้นนะ เครื่องประดับเลเวล ห้าสิบ สามารถทำ damage ได้เยอะกว่า ส่วนเครื่องประดับที่ทำ damage ได้น้อยที่สุดคือเครื่องประดับเลเวล หกสิบ ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น เอ่อ ยังไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ชัดเจนว่า ทำไมเครื่องประดับ หกสิบ ถึง damage น้อยกว่านะฮะ หนึ่งอย่างที่แตกต่างกันระหว่างทั้งสองอันก็คือค่า P-Pen นะครับ ต่อมานะคะเมื่อเทียบกับเครื่องประดับเลเวล สี่สิบ หรือเครื่องประดับเจาะเกราะนะครับ ปรากฏว่าบางค่าเนี่ยยังไม่ทันได้ใส่การ์ดเลย damage ก็พุ่งพรวดขึ้นมานะฮะ ใกล้เคียงกับ แหวน ห้าสิบ ใส่การ์ดครับ แต่คราวนี้ตอนที่ผมเอาเครื่องประดับเลเวล สี่สิบ ไปใส่การ์ดเนี่ย มันมีปัญหาอยู่นิดนึงคือพอกด auto แล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ slash ครับ ผมเพิ่งมาเห็นตอนมารีวิวตอนหลังนะ ว่าเออ auto แล้วมันไม่ slash ให้นะครับทำให้ damage เนี่ยมันดูต่ำกว่านะครับ เครื่องประดับชิ้นแรกหรือเครื่องประดับเลเวล ห้าสิบ ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าดูภาพรวมๆแล้วเนี่ย ก็รองกว่ากันแค่นิดหน่อยเองครับ อย่างเช่น damage ตอนช่วง สามสิบ วินะครับ ก็ห่างกันแค่ประมาณ หมื่นหนึ่งนะครับ ตอนช่วง หกสิบ ก็ห่างกันแค่ประมาณหมื่นหนึ่งเหมือนกันครับผม นะ หรือว่าอาจจะเป็นตอนออกตัวหรือ skill บางอย่างอาจจะออกตัวไม่ได้ไม่พร้อมกันครับ พอเวลาจับวินาทีปุ๊บ มันก็เลยทำให้ skill เนี่ยหายไปหมื่นหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันครับ ดี พี เอส โดยรวมก็หายไปประมาณหมื่นหนึ่งครับ ซึ่งแตกต่างกันแค่ประมาณนี้เองนะ skill อื่นๆนะครับก็ต่างกันที่ประมาณ สองพัน ครับผม นะฮะ สองพัน ห้าพัน ประมาณนั้นครับ เพราะพอมาดู Soul Destroyer ก็คือคล้ายกันมากเลยนะครับ Meteor Assault นะครับ อันนี้ต่ำกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมใช้เครื่องประดับ สี่สิบ เนี่ยแหละครับ มาใส่นะครับ ตอนหาตี้ล่าบอส แล้วก็เครื่องประดับนะครับ ห้าสิบ นะครับ อาจจะใส่ตอน เค วี เอ็ม ครับ เพราะว่ามันจะได้ปกปิด damage นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเช็คนะฮะ damage ของเครื่องประดับ สี่สิบ ใส่การ์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันเป็นไปได้ยากมากที่ใส่การ์ดแล้ว damage จะลดน้อยลงนะ เออ ถ้าหากลองเทียบ damage คร่าวๆนะครับ ในหลายๆ skill ปรากฏว่ามันเหมือนเหมือนเกือบๆจะน้อยลงอะ่ะ มันก็แปลกๆอยู่ครับ อาจจะมี bug อะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้ครับ โอเคครับผม ถ้างั้นวันนี้นะครับเราก็จบการวิเคราะห์เครื่องประดับนะครับ แต่เพียงเท่านี้ครับผม มันยังมีปัจจัยในเรื่องของอาวุธเงาเลเวลและอื่นๆนะครับ โอเคครับผม ถ้าหากว่าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไว้รอติดตามชมคลิปดีๆนะครับ ในครั้งต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ